ในสังคมปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้ว่า พฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของวัยรุ่น เป็นปัญหาใหญ่ในสังคม นับว่าสถิติการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของวัยรุ่นไทย มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าในอดีตเป็นอันมาก ค่านิยมที่ผิดของวัยรุ่นเพื่อการเข้าสังคมและเป็นที่ยอมรับของบรรดาเพื่อน ที่มีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดการขาดสติ และก่อให้เกิดอุบัติเหตุและอาชญากรรม
ตอนนี้ยังมีความฝันอะไรอยู่ไหมครับ
ฝันนะ พี่ฝันสลายมานานแล้ว
นานกว่าสามปี ที่ชีวิตเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นคนพิการ น้องอรรถพล วัย ยี่สิบ ปี ต้องสูญเสียร่างกายช่วงล่างของเขา หลังจากที่ได้ประสบอุบัติเหตุจากการขับรถจักรยานยนต์ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้เขาไม่สามารถใช้ชีวิตปกติเหมือนวัยรุ่นทั่วไป เพียงเพราะเมาแล้วขับ
ชื่ออรรถพลคิดหาทอง ชื่อเล่นชื่อเดียครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับ ตอนนั้นคืองานวันเกิดเพื่อน ผมก็ไปฉลองที่บ้านเพื่อน แล้วก็เกิดดื่มมากไปหน่อย พอขับกลับรถก็เสียหลักลงข้างทาง เพื่อนก็โทรไปแจ้งปอเต็กตึงให้ไปส่งโรงพยาบาล แต่พอไปถึงที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บหมอก็บอกว่าผมไม่เป็นไร เพื่อนผมเลยพากลับบ้านเพื่อน แต่พอตื่นมาอีกทีนึงผมไม่รู้สึกอะไรเลย ช่วงล่าง ผมเลยให้เพื่อนนะพาไปส่งที่โรงพยาบาล จากนั้นก็ให้โทรบอกแม่ว่าให้มาที่โรงพยาบาลเพราะผมมาเกิดเหตุ พอมาถึงผมก็เสียใจ เพราะว่าต้องทำให้แม่เสียใจใช่ไหมล่ะ เพราะว่าดื้อจากการดื่มเหล้าอย่างเงี้ย พอมาถึงที่โรงพยาบาลก็ขอโทษแม่
พอรู้เรื่องราวจากตัวเขาปุ๊บเนี่ย เรารู้เลยถ้าอยู่ ไอ ซี ยู คือแรง แล้วหมอก็เลยบอกว่าต้องดูอาการก่อน โอเค หลังจากนั้นในช่วงก็หลายชั่วโมงอะเขาบอกว่าเอาปลอดภัยนะ ผ่าตัดไม่มีปัญหาอะไร แต่ยังไม่ได้บอกว่า ผลเนี่ยจะเป็นอย่างไร ว่าความรู้สึกแบบเนี้ยเขาจะเดินได้ไหม หลังจากผ่านเวลาไปเนี่ยต้องบอกว่าหมอบอกว่าหมอไม่รับรอง หมอบอกว่า เออคุณแม่รอรอมาสองปี แล้วก็ดูระยะ ของน้องว่าไอ้สองปีเนี้ยน้องจะเป็นยังไงบ้างพอหมอบอกไม่รับรองปุ๊บความรู้สึกแม่มัน มัน มันเกิดอะไรบางอย่างเหมือนกันนะ มันมีเคสที่เราที่เราเคยได้ยินมาบอกว่าอาจจะเดินไม่ได้ ต้องบอกว่าผ่านระยะเวลามาจนถึงวันนี้ค่ะ เข้าปีที่สาม สองปีของคุณหมอที่เคยบอกเนี่ยจนถึงวันนี้น้อง น้องยังไม่รู้สึกตัวตั้งแต่ช่วงหน้าอกลงไป
เพียงเพราะฤทธิ์ของการดื่มแอลกอฮอล์ทำให้ความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวต้องมีความเปลี่ยนแปลงหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
ต้องบอกว่าตั้งแต่น้องเป็นน่ะ ภายในบ้านน่ะ มันเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยอะ ไม่ได้เป็นการดูแลเขามากขึ้นใช่ไหมอย่างพี่อย่างเงี้ย ต้องบอกเคยเรียนมหาลัยอยู่ปีสามเนี่ยเราต้อง drop จากมหาลัยเพื่อมาดูแลน้องชายไงเพราะคุณแม่ก็ต้องทำงานใช่ไหมเราก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องคอยช่วยเหลือเขาตลอด ไม่ได้เป็นอาบน้ำ กินข้าว หรือว่าจะพาออกไปข้างนอกทำแผลหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคอยดูตลอด
นอกจากสภาพร่างกายที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ยังมีปัญหาที่เกิดต่อจากการที่ไม่สามารถขยับร่างกายท่อนล่างได้ตลอด สาม ปี
คนที่เดินไม่ได้มีปัญหา ในเรื่องของระบบข้างล่างทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งระบบขับถ่ายเอง แล้วก็สิ่งที่ตามมาคือเรื่องแผลกดทับ ความที่ไม่รู้สึกเนี่ยแหละค่ะทำให้เป็นแผลกดทับ และหลายๆคนเราก็เชื่อเหมือนกันว่าคงจะเป็นไม่น่าต่างถ้าสำหรับ คนที่มีลักษณะแบบนี้
เพราะว่า ตอนแรกที่ผ่าตัดใหม่ๆเขาจะทำอะไรเองไม่ได้เลยไง ต้องนอนด้วยเพราะว่าต้องมีการพลิกตัวทุกชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีเรื่องของแผลกดทับมาแล้วก็แค่ทำแผล เช้าก็วันเย็นแล้วก่อนนอนด้วยบางครั้งส่วนใหญ่ก็ถ้าถามว่าโดยปกติอ่ะมัน การดูแลคนคนหนึ่งอะที่เป็นเขาเรียกอยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้อะถือว่าคนพิการเนี่ยมันก็ต้องใช้ความอดทนเนาะ กับ คนที่ต้องดูแลเขาอะเขาก็เราก็เชื่อว่าเขาก็มีความอดทนในการที่จะสู้ในการดำรงชีวิตไง ที่จะแบบว่าเออทำยังไงไม่ไม่เป็นภาระพี่ไม่เป็นภาระพ่อแม่อย่างเงี้ย
ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น จะไม่สามารถแก้ไขได้แล้ว แต่ยังมีกำลังใจของผู้เป็นแม่ และพี่สาว ทำให้เขามีกำลังใจในการสู้ชีวิต
ก็มีโอกาสปรึกษากับพี่เขาคนหนึ่งว่าเฮ้ย จะสามปีแล้วว่าลูกยังเดินไม่ได้อะแล้วจะเอายังไงดีอะเขาก็เลยแนะนำบอกว่าเอางี้พี่ คุณแม่น้องนะทำให้ดีที่สุด วันเนี้ยน้องเนี่ยยังยังใช้ชีวิตเนี่ยยังไม่ยังไม่คุ้มเลย สร้างคุณค่าชีวิตของเขาใหม่ เอาตัวเขาเนี่ยออกมาจากที่วันเนี้ยที่น้องไม่เคยไปไหนเลยเนี่ยออกมาข้างนอกให้ไปไหนบ้าง เราก็แนะนำบอกว่าเนี่ยออกมาเล่นกีฬาออกมาทำอะไรบ้าง แต่เราเชื่อว่าสิ่งที่วันนี้ที่เราความเป็นแม่ให้ลูกเนี่ย เราให้เยอะมาก วันนี้ต้องบอกว่าน้องน้องแข็งแรงมากนะมีมีอาการที่สุขภาพดี แล้วก็ขาเนี่ยแข็งแรง แล้วก็อยู่กับเรามีความสุข แล้วเนี่ยเราเองเราเองนะคะแม่กับพี่สาวเนี่ยเราก็ดูแลเขาอย่างดี แล้ววันนี้แม่ก็ทำดีที่สุดเขาแล้ว แล้วรักเขามาก
ตัวเลขผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากการเมาแล้วขับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ดเก้า ส่วนผู้เสียชีวิตมีทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบสาม ราย คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดเก้าห้า โดยอายุตั้งแต่ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี จำนวน หกร้อยสามสิบเก้า ราย นี่คือปัญหาที่ทุกครอบครัวต้องตระหนักถึง ก่อนที่คนในครอบครัวของคุณจะเป็นรายต่อไป
ก็ต้อง บอกครับว่าถ้าคิดจะดื่มก็คือให้นึกถึงครอบครัวก่อนเลย ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย ครอบครัวก็ต้องเป็นคนดูแลเรา เพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่าครอบครัวหรอกครับ